สัพพวิทยาทั้งสิ้นทั้งปวง หามีความสำคัญไม่ ที่สำคัญที่สุดคือมหามิตรและบริวาร นั่นคืออาวุธที่ดีที่สุด ที่พระองค์จะมีได้
ในปีพุทธศักราช 2127 ขณะยกทัพเพื่อเตรียมจะไปสมทบกับเจ้าประเทศราชนันทบุเรงแห่งหงสาวดีประเทศเพื่อปราบกบฏตะโดเมงสอเจ้าเมืองอ่างวะ สมเด็จพระนเรศวรได้ตัดสินพระทัยที่จะพักทัพยังเมืองแคลงเพื่อให้ไพร่พลได้พักผ่อนนอนเอาแรง ทว่าอุปราชามังสามเกียรติกับวางอุบายจะใช้พญามรเข้ามาลอบสังหารเจ้าฟ้าอโยธยาที่กำลังอ่อนล้าจากการเดินทาง แต่แผนการกลับไม่เป็นดังอุปราชาพม่าคาดเพราะพระนเรศวรทรงล่วงรู้ถึงแผนชั่วนี้เข้าซะก่อน พระองค์จึงตัดสินพระทัยที่จะตัดขาดกับหงสาวดี ทั้งๆที่ในตอนนั้นจำนวนไพร่พลและอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆข้างอโยธยาเป็นรองหงสาวดีอยู่หลายช่วงตัวนัก แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้พระองค์ดำมั่นใจว่าอยุธยามีเหนือกว่าหงสาจนนำมาซึ่งการตัดสินพระทัยหลั่งน้ำทักษิโณทกเพื่อประกาศอิสรภาพกอบกู้เอกราช นั่นก็คือขุนพลแก้วที่เป็นหนึ่งในแก้วทั้ง7ประการตามตำนาน โดยรอบพระวรกายของพระนเรศเวลานั้นมีขุนพลแก้วห้อมล้อมอยู่ถึง8คนเลยทีเดียว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เซ่เหว่-ChannaL ช่องเล่าเรื่องอันดับสุดท้ายของประเทศ ด้วยว่าเหตุคลิปก่อนหน้านี้มีทั้ง3ทหารเอกพระเจ้ามังระ 4จตุรเทพพระเจ้าตาก และ5นักรบแห่งดินแดนตะวันตก ดังนั้นเล่าเพียวๆ EP ที่ 43 จึงขอภูมิใจเสนอ 8 ขุนพลแก้วอยุธยา ทหารกล้าของราชาแห่งไฟ โดยเรื่องราวจะเป็นยังไงอะไรทำไม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เชิญคุณผู้ชมทุกท่านตอมวงเข้ามารับชมรับฟังเรื่องราวมันๆวงเล็บมั้งพร้อมๆกันได้เลยครับ
ข้าพุทธเจ้า พระศรีธมรรัตน์เจ้าเมืองศรีเทพ ข้าพระพุทธเจ้า พระชัยบุรี เจ้าเมืองชัยบุรีกัน
กระผม ออกญาราชวังสรรค์ครับ
ออกยาศรีแสนนรงค์
ออกยาสุโขทัย ออกยากำแพงเพชร โอกุยาเสนาพิมุก
และกับผม พระราชมนูขอรับใต้เท้า
ขุนพลแก้วคนที่1คือสหายรักและขุนศึกคู่พระทัยที่ยอมสู้ตายถวายชีวิตแด่พระนเรศวรผู้เป็นนาย เจ้าพระยาอัครมหาเสนาธิบดี หรือพระราชมนู ในปีพุทธศักราช 2106 หลังจากว่างเว้นศึกใหญ่กันไปถึง 15 ปี บุเรงนองกษัตริย์พม่าก็กีฑาทัพเข้ามาเข่นฆ่าชาวอยุธยาอีกครั้ง โดยสงครามในครั้งนั้นถูกเรียกขานในภายหลังว่าสงครามช้างเผือก ซึ่งแม้ในท้ายที่สุดอยุธยาจะยังสามารถรักษาเอกราชเอาไว้ได้ แต่ทว่าก็ต้องยอมเสียสินสงครามให้แก่หงสาวดีไปเป็นจำนวนไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นช้างเผือกทั้ง4เชือก พระราเมศวรพระโอรสองค์โตของพระมหาจักรพรรดิและพระนเรศวรพระโอรสองค์โตของพระมหาธรรมราชารวมถึงเชลยชาวบ้านอีกจำนวนหนึ่งซึ่งทั้งหมดได้ถูกกวาดต้อนให้มาอยู่หงสาวดีในคราวเดียวกันนั่นเอง ทางเจ้าฟ้าเมืองสองแควพอมาถึงได้สักพักก็เริ่มออกสำรวจตรวจภูมิประเทศพื้นที่บริเวณโดยรอบๆไม่นานก็เตร็ดเตร่เที่ยวเล่นจนมาถึงเขตพักอาศัยของพวกเชลยที่ถูกกวาดต้อนมาพร้อมๆกับพระองค์ องค์ดำไม่รอช้ายิ่งเมื่อรู้ว่าข้างหน้าเป็นตลาดก็ส่งควบม้าเข้าไปในทันที แต่ทว่าขณะเที่ยวชมนู่นนี่นั่นในตลาดได้ไม่ทันไรพระองค์ก็ไปปะเข้าให้กับเหตุการณ์วุ่นวายเหตุการณ์หนึ่งเมื่อมีกลุ่มชายฉกรรจ์หลายคนพยายามที่จะไล่จับเด็กตัวกระเปียกเพียงแค่คนเดียว ซึ่งหลังจากวิ่งไล่จับกันอยู่นานเจ้าเด็กน้อยนั่นก็โดนล้อมจับเข้าจนได้ แต่ในขณะที่กำลังจะถูกพวกกลุ่มชายฉกรรจ์ลุมกระทืบ องค์ดำที่เห็นเหตุการณ์ก็ได้เข้าไปขัดขวางเอาไว้ซะก่อนพร้อมทั้งสืบสาวราวเรื่องถึงที่ไปที่มาจนได้รู้ว่าไอเด็กผอมกระหร่องที่ดูเหมือนคนเร่ร่อนร่อนเร่คนนี้นั้นเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกกวาดต้อนมาพร้อมกับกลุ่มเชลยคราวสงครามช้างเผือก และสาเหตุที่มันจะโดนกระทืบนั่นก็เพราะมันชอบแอบเข้ามาขโมยข้าวของในตลาดนั่นเอง องค์ดำมองเจ้าเด็กที่จนตรอกนอนรอจะจมตีนก็ทำให้นึกสงสารพลางนึกไปว่าหากพระองค์ไม่ใช่ลูกหลานเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินก็คงจะต้องมีชะตากรรมเดียวกันกับเจ้าเด็กนี่เป็นแน่ ว่าแล้วจึงทรงรับสั่งขอชีวิตเจ้าเด็กกำพร้าคนนี้เอาไว้และจะไม่ให้มันมาก่อเรื่องก่อราวให้วุ่นวายในภายหน้าอีกเป็นอันขาด
ฮะเมื่อเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินมาขอข้าก็จะทูลถวายให้ แต่เมื่อวันใดเด็กคนนี้มาขโมยของเองนะ ต่อให้เทวดามาขอก็ไม่ยอม
ต่อมาเมื่อองค์ดำได้ออกผนวดบวชเป็นสามเณรเจ้าเด็กกำพร้าก็ติดตามมาเป็นเด็กวัดคอยปฏิบัติดูแลพัดวีอยู่ไม่ห่าง ซึ่งภายหลังหลวงตาเจ้าอาวาสจึงเมตตาตั้งชื่อให้ว่าไอ้บุญทิ้ง โดยไอ้ทิ้งและองค์ดำนั้นตัวติดกันอยู่ตลอดหากองค์ดำได้ร่ำเรียนสรรพวิชาใด ไอ้ทิ้งก็จะได้ร่ำเรียนสรรพวิชานั้นเช่นกันนั่นจึงทำให้ฝีมือการรงสงครามของไอ้ทิ้งเป็นสองรองจากพระองค์ดำเพียงผู้เดียว ต่อมาเมื่อองค์ดำหรือพระนเรศวรได้กลับมาดำรงตำแหน่งเป็นอุปราชาเจ้าวังหน้าครองเมืองพิษณุโลกไอ้ทิ้งก็ได้รับการอวยยศขึ้นเป็นพระราชมนูนับตั้งแต่นั้น และด้วยว่าเป็นขุนทหารที่ทรงไว้วางพระราชหฤทัยมากที่สุดบวกกับศักยภาพในการรบที่เหนือกว่าขุนทหารทั่วไปทำให้พระราชมนูมักจะได้รับภารกิจที่โหดและหินจากพระนเรศวรอยู่เป็นประจำ ซึ่งแต่ละภารกิจหากเป็นคนทั่วไปคงไม่วายต้องตายกลายเป็นผีทุกรายไป แต่ขุนพลแก้วผู้นี้กลับสามารถจบทุกภารกิจปิดทุกสถานการณ์ที่ได้รับมอบหมายทั้งยังรอดตายกลับมาถวายงานพระนเรศต่อได้ทุกครั้ง อย่างครั้งหนึ่งเมื่อคราวหลังจากพระนเรศวรประกาศอิสรภาพ พระราชมนูก็ได้รับมอบหมายให้คุมกองทะลวงฟันไม่กี่พันนายไปเป็นด่านหน้าคอยต้านทัพพม่าไพร่พลเรือนแสนของสุรกัมมาที่ยกพลไล่ตามไม้ขัดขวางไม่ให้ทัพพระนเรศวรข้ามแม่น้ำสะตงไปได้ ซึ่งพระราชมนูก็สามารถสู้ถ่วงเวลากับทัพพม่าจนไพร่พลส่วนใหญ่ข้างอโยธยาสามารถข้ามแม่น้ำได้จนแล้วเสร็จท่านจึงยอมถอย ทว่าขณะที่กำลังควบม้าอยู่นั้น พระราชมนูก็โดนพวกวิลาศโปรตุเกสยิงเข้าที่หลังจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ทิ้ง
ทางพระนเรศที่แม้จะทรงเป็นจอมทัพที่เด็ดขาดดุดันไม่มีย่อหย่อน แต่ทันทีที่รู้ว่าสหายศึกคนสนิทอย่างพระราชมนูกำลังมีภัย พระองค์ก็ไม่แม้แต่จะลังเล ทรงเสด็จกลับไปกู้พระราชมนูแทบจะทันที แม้เหล่าขุนพลคนอื่นๆจะพยายามห้ามสักแค่ไหน แต่ก็ไม่มีใครเปลี่ยนพระทัยพระองค์ดำได้อยู่ดี ซึ่งท้ายที่สุดในศึกครั้งนั้น พระนเรศวรก็สามารถช่วยพระราชมนูกลับมาได้อย่างปลอดภัย ต่อมาในปีพุทธศักราช 2133 เมื่อพระนเรศวรได้เสด็จขึ้นครองราชย์ต่อจากพระราชบิดา พระราชมนูจึงได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งขึ้นเป็นเจ้าพระยาอัครมหาเสนาธิบดี กินตำแหน่งสมุหพระกลาโหม โดยพระราชมนูหรือเจ้าพระยาอัครมหาเสนาธิบดีได้ตามถวายงานสมเด็จพระนเรศอย่างสุดความสามารถมาโดยตลอด กระทั่งในปีพุทธศักราช 2148 เมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงเสด็จสวรรคต เจ้าพระยาอัครมหาเสนาธิบดีจึงตัดสินใจที่จะลาออกจากราชการและหันหน้าเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์นับตั้งแต่วันนั้น โดยได้อยู่ในผ้าเหลืองจวบจนสิ้นอายุขัยมรณภาพในที่สุด และล่าสุดได้มีการค้นพบเจดีย์บรรจุอัฐิของเจ้าพระยาอัครมหาเสนาธิบดี หรือพระราชมนูพร้อมกับภริยาที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองอ่างทอง ทำให้ได้ทราบความจริงภายหลังว่าพระราชมนูนั้นมีชื่อจริงว่าเพชร โดยในปัจจุบันทางกรมศิลปากรก็ได้เตรียมที่จะเข้ามาบูรณะปฏิสังขรณ์เจดีย์บรรจุอัฐิของท่านและภริยา เพื่อให้ประชาชนคนไทยได้แวะเวียนมาสักการะบูชาสืบต่อไป
เจ้าจงไปสั่งให้พระราชมนูถอยทัพกลับลงมาบัดเดี๋ยวนี้ พระพุทธเจ้าค่ะ วันได้เท้าช่วยกราบบังคมทูลว่า หากกระผมถอยเพลานี้ เราจะเสียเชิงข้าศึก มึงเร่งกลับไปบอกให้ไอ้ทิ้ง ให้มันถอนทัพกลับมาบัดเดี๋ยวนี้ หากมันรีรอ ก็ให้ตัดหัวไอ้ทิ้งมาให้ข้า